รถครอบครัวผ่อน 5,000 กับ Chevrolet Captiva 2.0 LSX ปี 2012 นะ ตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยมาพร้อมกับสีขาวมุกเลย ไฟหน้าใส ๆ ไฟตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งล้อแม็กขอบ 18 นิ้ว Cosmic ยางเบิกให้ใหม่ กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวในตัวมีบันไดขึ้นลงให้นะครับ ระบบห้ามเบรกได้มาดิส4ล้อ ตามสไตล์รถ PPV นะครับ ด้านท้ายก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะ ปัดฝนหลัง กล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์หลังมีให้ 4 จุดด้วยกันนะ สีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้วเลย มาดูที่ภายใน อย่างเนียนได้เลขไมล์มาที่ 128,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ คอนโซลก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย มาพร้อมกับจอ Android ด้วย เกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ตให้เบรกมือไฟฟ้าอีกต่างหากนะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ทั้ง 3 แถวเลยทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย ส่วนด้านท้ายนะครับก็อเนกประสงค์มากๆเลยนะครับ เบาะ 2 แถวท้ายเนี่ยสามารถปรับพับได้ 180 องศาแบบนี้เลยนะ ด้านหลังมีแอร์ตอน 2 ให้ด้วย มาที่ห้องเครื่องนะครับ โอ้โห อย่างเนียนน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวา เดิมหมดไม่มีขยับเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมหมด คันนี้มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยมาพร้อมแบตเตอรี่ Panasonic ด้วยนะครับ ใครมองหารถ PPV ในราคาประหยัดไว้ใช้งานเอาคันนี้ไปเลย 289,000 บาท รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย 1 ปี 10,000 โล รับประกันช่วงล่างอีก6เดือนนะครับ ยังไม่พอซื้อเงินสดไม่เก็บ VAT จบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยประมาณนี้